ญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาก็มีข้าวสารนะซึ่งเป็นข้าวสารที่ ได้มาจากการบิณฑบาตของแห้ง นะก็เยอะอยู่ ถ้าคำนวณก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบร้อยกิโล นะตอนนี้ก็เยอะเลยเดี๋ยวก็ จะไปแจกผู้ยากไร้กันนะเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันไป ญาติโยมทุกท่านตอนนี้อาตมาก็เดินทางออกมาจากวัดแล้วนะก็จะเดินทางมาที่ บ้านของคุณตาคุณยายท่านหนึ่งนะซึ่งบ้านของท่านนั้นมีลูกมีหลานเยอะ นะก็ ท่านยากจนนะแล้วก็บางทีไม่มีข้าวเอาไว้หุงนะต้องใช้ ปลายข้าวหรือว่าอาหารไก่ นะซึ่งไปขอมาจากฟาร์มเลี้ยงไก่นะเอามาหุงกิน นะซึ่งอาตมาเคยมาช่วยไว้แล้วรอบหนึ่ง นั้นถ้าเดี๋ยวอาตมาจะเอาภาพเก่า คลิปเก่ามาให้ดูแล้วกันว่าคุณตาคุณยายเป็นเช่นไร เนี่ยนะ
ครับ
ปลายข้าวที่ให้ไก่ ที่เขาเอาให้อาหารไก่เนี่ย
ครับ
คุณตาเอามาหุง
ครับ
ข้าวก้นหม้อแล้วก็
ครับ มันมาตากแดด
เอามาตากไว้แล้วเวลากินทำยังไง
ครับ ผมก็เอามาบีบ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 ก็แช่น้ำไว้พัก
เจริญพรตายาย
สาธุคุณท่าน
สบายดีไหม
มันก็เรื่อยๆครับ
อ่า
มันหาอะไรไม่ได้
อ่า แล้วเป็นไงบ้างล่ะ
ก็เรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆครับ
อ่า
แต่ว่า
ก็ ยังกินข้าวอะไรอยู่นะ
ยังกินได้อยู่ครับ
เหมือนกัน
ฮะ
<laughs>
เหมือน
ไม่
กินข้าว
กันนะหุง
ข้าวกินข้าวอยู่อันนั้นอยู่ไหม
ก็เมื่อ
อ๋อ
มี
เมื่อนี่ก็
ก็มา
ข้า
หุงปนกัน
หุงปน
หุงอะไรนะ
หุงข้าวตากปนไปเชื่อเขา
ไอ้ข้าวเหนียวข้าว ข้าวเจ้า
แบบว่า ผู้ใหญ่เขาขายไงลูกก็เชื่อมา
อ๋อคือไปเชื่อข้าวเขามา
ครับ
จ้ะ
ไม่มี
พอ
ไม่มีหมด
ข้าว
ก็เตรียมตุนข้าวตากไว้
หักนู้นนะ
อ๋อข้าวตากเอาไอ้ที่ว่าเอาไป
ก็ เขา
ข้าวเหนียว
ตากแดดอะนะเขา
ครับ
อ่า
ผมเก็บไว้สองห่อ
ถ้าเกิดไม่มีก็เอามาหุง
ครับ
จ้ะเอามารวมเนี่ย
อืม
มันหมุนไม่ทัน
หมุนไม่ทันนะบางทีแล้วก็วันไหนไม่ไม่มีข้าวมีไหมวันที่แบบว่าโอ้โห
ก็ แทบจะมีครับ
ฮะ
ที่ลูกเอาข้าวเหนียวพี่น้องเอาข้าวเหนียวมาให้ก็หุงข้าวเหนียว
<laughs> มีเหมือนกัน ก็ข้าวเหนียวมาให้ผมก็ นึ่ง
กินอย่างเงี้ย
อ๋อ กินข้าวเหนียวนึ่งบ้าง
ครับ
จ้ะ
ก็เพราะเพราะว่าข้าวเจ้าไม่มี
งั้น
ครับ
จ้ะข้าวเจ้าไม่มี
ข้าวสวยไม่มี
บางทีผมก็ได้ปลาเล็กๆน้อยๆผมก็มาใส่เกลือกินกับข้าวเหนียว
อืม แล้ว
เอามาทอด
หาผักหาปลาเป็นไง
ติดผักครับโบราณทับตาย
อ๋อได้ได้
มาหมดแรง
ไปติดนะคะ
ดีไหม ได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ไม่ค่อยได้ครับผักมันแน่นครับมันเบียด
ไม่ค่อยได้นะ
มันเบียด
อ๋อไม่ค่อยได้นะ
นี่ผมออกไปนะกลัวติดผักกลัวเขาลำบากใจวันนั้นลูกไปรับฝั่งนู้นเนี่ยไปติดผัก
อืมผักหญ้าผักป่องมันเยอะไง
มาไม่ได้
จ้ะติดฝั่งบ้าน
ครับ
อ๋อก็
ช้างค่ะ
หากินไม่ค่อยได้นะ
ก็เลยลูก
จ้ะ
ลูกวิ่งอ้อมไปรับ
อ่ะ วันนี้ อาตมาก็มาอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยว มีข้าวสาร
ครับผม
มาให้ นะ
ครับ
อ่ะลุกมา มา อ่ามามาดูข้าวสาร อ่าเปิดเลย
วิ
อันนี้ไปนู้น
เนี่ย
โอ้โห
อ่าเปิดเปิดเปิดท้ายรถ มา นี่ วันนี้มีข้าวสารมาให้
โอ้ยขา
มามามาดูนี่ นี่
โอ้โห
นี่นะแล้วเอาข้าวดีๆไปไม่ต้องกินข้าวตากไม่ต้องกินข้าวไก่
ครับผม ขอบคุณท่านมากครับ
อ่าไม่ต้องนั้นนะเดี๋ยวเอาเอาไว้กินนะ
ครับผม
อ่า
นึกเนี่ยมาสองสามวันเนี่ย
ผมผมเอ๊ะรถ
เอ๊ะ
ดีใจไหมดีใจไหม
ใครก็โอ้โหดีใจมากเลยครับ
ดีใจกันว่าท่านทำไม
อ่าดีใจนะ
ไม่ถูกไม่นั่นถึง
<laughs>
ก็ท่านตกไปที่ไหนอื่นที่อื่นเยอะ
ไปถึงมาสองสามวัน
อ่า
ต้อง
เยอะ
เอาละ
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวมอบข้าวไว้ให้นะ
จ้ะ
ครับผม
อ่าจะไป
สาธุพระคุณท่านครับ
อ่าระวังเรื่อยๆ
โอ้โหไม่ถึงเลยจ้ะ
โอ้โห สิบคนนะครับ
ถังนึงอะ
ลูกหลานก็มารวมอยู่เลยตอนนี้
ถังละสามวันสี่วันถังใหญ่อะ
โอ้ขอบคุณผู้ท่านมากเลยครับ
เด็กมันเยอะ
สาธุ ขอผู้แจกผู้ มาให้มั่งมี